มึงเล่นเป็นทำไมมึงออกเลยนะ
หึ
มึง
เบอร์สองมีไอ้บ่แต่บ่ตังไอ้เหี้ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นพี่
มึงเล่นเป็นทำไมมึงไม่เรียกว่าเหี้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
อะไรไอ้เหี้ยมึงเป็นแม่งอะไรไอ้สัตว์โอ้โห
แม่มึงแหละเหี้ย
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ
มันแลนเข้ามาแล้ว มันแลนเข้ามาแล้ว หลังกำแพงนั่นแอนน้อยแอนน้อยเฮ็ดมันเฮ็ดมัน เสื่องมัน <laughs> น็อกหนึ่ง
โมเมน โมเมนหมูนี่นี่
โมเมนหมูเฮ็ดมันโลด
เออ
เอาละเอาละเอาละครับ ก็สิบสองโหลสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกคนเข้าสู่ช่องอาเต้ยทีวีจ้านะครับ ยังมีคนเล่นเกมฟรีไฟอยู่ไหมทุกคน ถ้ายังมี คนเล่นเกมฟรีไฟ กดไลค์ให้กับผม คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขี้โม้ให้คุณฟังต่อไป ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับน้องแคนลี่นะครับ แล้วก็ชุดที่ผมใส่ก็คือ ชุดฮาฮาซี่นะครับทุกคน เอา
ค่อยเล่นบ่เป็น
โอ้ย เล่นบ่เป็นว่าซั่นนะ เล่นบ่เป็นจั่งใดกระโดดลงไปข้างล่างแล้วก็หาปืน
ค่อยบ่เป็นคนลง
เอาคนลงก็ยิงมัน
ค่อยบ่เห็น
บ่เห็นหยังเดี๋ยวนี้บ่เห็นคน
บ่เห็นคน
โอ้ย จบแล้ว เจ้าพวมหลินบ่นี่แม่นบ่ มามาเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวข่อยฝึกให้ข่อยก็หลินบ่เก่งคือกันนั่นล่ะ มันอยู่
ค่อยเล่นมีด
มัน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 อยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างเพื่อน
Okay.
ค่อยไม่มีปืน
โอ้ย ข่อยก็บ่ทันมีปืนคือกันนั่นล่ะ เอ้าหมอกี้ ใจเย็นกี้ใจเย็น เดี๋ยวไปซุบ ซุบได้บ่ล่ะ
โอ้ยแตก
ว้าย
สุบได้เพื่อนมีไอ้บ่อยู่บ่ตังมันสุบกูเตียตั้งชุบ
เอาเออใครแน่อยู่ว่ามันยิงบ่คมแล่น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 
มันขึ้นมา ตอน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ขึ้นมาเร็วเถอะวะ
ว่าเบอร์สองนั่นมีไอ้บ่อยู่ เอาเตี้ย
โอ้ย
โอ้เบิดตี อี
แตกหมด
ไอ้บ้าเอ้ย
เหี้ยไอ้สัตว์อ่ะมึงมึงเล่นเป็นทำไมมึงมึงออกเลยนะ
หึ
มึงออกไอ้สัตว์
เบอร์สองมีไอ้วอแต่บ่ตั้งไอ้เหี้ย
โอ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
มึงเล่นเป็นทำไมมึงไม่เรียกว่าเหี้ย
ใจเย็นครับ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  ใจเย็นครับ
อะไรไอ้เหี้ยมึงเป็นแม่งอะไรไอ้สัตว์
แม่มึงเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยด่ากันเฉยเลย ใช่ละ ธรรมดาที่คนไต่น้ำพร้อม
คนคนลาวคนใต้
อืม ใครแน่อยู่บ่แม่นคนตาย
เออ คือบ่ลงเลยก็สิไปลงเลยบ่นี่
ลงแม่ลงแม่โดดโดดโดด
Okay.
โดดเถอะแม่ เบอร์สองเออจังสันละนี่นี่นี่โอ้หมองข่อยมีคนวะกี้ มาซอยแม่
อยู่ใช่
เร็วๆหา
บอลกูก็มีคนบอลกูก็มีคน
บ่หาปืนด่วนคัสนะ
Okay.
โอ้ยบักฮานี่ก็อยากมาลงน้ำกันเนาะโอ้ยลงบ่ซื้อปืนเนาะ ตายบัดนี้ปืนก็บ่มีบัดนี้
ตายคัก
ปืนมันมีหมอวะ
ปืน
โอ้
ปืนมีปืน หาปืนก่อนหาปืนก่อน
ปืน ปืนไปอยู่ไสว่าเบิดว่าบาดนี้โอ้ยตายตายตาย
ลงบ่ถึงมองปืนแล้ว
เออ
เห็นปืนเห็นปืนแล้วบ่เห็นปืนแล้วบ่เอ้ยเห็นมันแล้วเห็นมันแล้วอยู่นี่นี่
ว่ามันมา
ใช่แหละ ใช่แหละบักฮานั่นอุ้ยมันแล่นหนี
เอามันเดี๋ยวนี้
น็อกหนึ่ง
ผู้บอกที่คือว่าแต่
โอ้ยมันขี่รถ
มันอยู่ไสมันอยู่ไสหั่น
โอ้มันสิซับโอ้มันสิส้นข่อยมันขับรถลงไปข้างล่างแล้ว
เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไป
มันขับมันขับรถหนีรถมันระเบิดแล้ว
ยิงนะ
ใส่มันแม่วู้ เห็นบ่หมองรถมันพังน่ะแหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมองรถมันพังนั่น หมองรถมันแตกนั่นมันแล่นไปใส่แล้วโอ้พุ่นมันแล่นไปพุ่นแล้ว อู้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ตายบ่ ตายแล้วบ่
เนี่ย
โอ
ตาย้
ยบ่ทันตายอยู่
โอ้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 
อุ้ยหลังข่อยหลังข่อย
เรียบร้อยเรียบ มองไปแล้วไป อืม
น็อกหนึ่ง อู้ เดือดเดือดจัดเดือดจัด
หมูมันหมูมันมาหมูมันมานะ
หมูมันหมูมันอยู่ไส
<laughs>
เอาหมูมันอยู่ไสเอา หมูมันแหม
ไปทางไหนเด้อ
มียาบ่มียาบ่
อ๋อ
หมูมันแล่นขึ้นเทิงผุนหมูมันบ่ทันตายมันได้ปืนนี่ตายโดนนี่
เดี๋ยวลงไป
ยาก็บ่มีตัวละครก็บ่ได้ดินดีเจอโลกพร้อมบัดนี้
ยาหายาหายาอีกก่อน
โอ้ยโอ้ยข่อยเจอคนอีกแล้ว มามี
ได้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 
มาซอยมาซอยนี่มาซอยนี่
กำลังไป กำลังไป โอ้มีหลายเลยวะ
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันใส่
มีหลาย
มันใส่ข่อยแล้วมันใส่ข่อยแล้วอุ้ยลบลบลบโอ้เกือบตายเกือบตาย ใจเย็นใจเย็น
ได้หรอวะ
มันแลนเข้ามาแล้วมันแลนเข้ามาแล้ว หลังกำแพงนั่นแอนน้อยแอนน้อยเฮ็ดมันเฮ็ดมัน เสื่องมัน <laughs> น็อกหนึ่ง
โมเมน โมเมนหมูนี่นี่
โมเมนหมูเฮ็ดมันโลด
เออ เอ้าเอ้า เจ็ดเอา บาดนี้แล้วมันบาดตายคัก
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตายคักเอ้า
อย่าข้ามนะมือที่
น็อกหนึ่ง
เออ
คนตายเด้อเด้อคนตายแล้ว
โอ้ตายแล้วอีดิ
เจ้าเบอร์ไหนเจ้าเบอร์ไหน
ข่อยอาเตอร์นี่ไหม โอ้ยมันดัดคิ้วข่อยพร้อมว่าข่อยบ่มียา
นี่เลย นี่
น็อก ใจเย็นใจเย็นโอ้หลายทางแถบบัดนี้ยาก็บ่มีอู้ ตาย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 แบบนี้ บ่ไหวเด้อมันไปใส่แบบหมอนั่นนะ ยังอยู่ข้างกำแพงอยู่บ่จัก
เอา
เดี๋ยวข่อยแล่นลงไปเบิ่งศพตัวข้างล่างก่อน โอ้ยเด้อีกตัวหนึง อุ้ย แตกแตกโอ้ โหดอีหลีแหม ออกแล้วบ่
อย่างเงี้ย
โอ้แค่นี้มียาว่ะหมอนี่
เอามันได้เอามันได้เอามันได้โดด
เอามันเลย
ทำมันใช่ไหม
เฮ็ดมันโดด อย่าให้มันหลอด หาคิวล่ะ โอ้โอ้ อุ้ยหลังข่อย ใช่เลย เอา แตกหนึ่ง ใช่ละ หมออยู่ข้างหลังข่อยบางหนึ่งไปใช้เด้เด้ อุ่นดิ น็อก
แอน
เอามันมีปืนมีลูกกระสุนอยู่มันคือบ่ยิงข่อยวะ
เก็บไว้เก็บไว้
เอองงว่ะ มันบ่เห็นบ่ สงสัยมันบ่เห็น อืมมึงคักบ่บัดนี้
อืม
แตกไปดี
ยังไม่ได้ก็ต้องหันตายอยู่
บางทีก็เลือดมันน้อยมันก็เลยบ่ยิงบางหนึ่ง หรือว่ามันบ่เห็นบ่วะ
เดือมันน้อยหน่อยนะจึงบ่ยิง
อืมแม่นแม่นแม่นมันฉลาดบักห่านี่ สู้กับว่าโคตรโหดนึงเด้บางหนึ่ง คนคนคนกี้ มันแล่นเข้าบ้านเขียวแล้วอู้ยิงบ่ถือเลยว่ะ เอ เค มันแล่นเข้าไปบ้านเขียวน่ะ พี่พี่พี่ สอดทั้งพี่แล้วสอดทั้งพี่แล้ว เห็นบ่นั่นนั่นน่ะ โอ้สโคปไปไสวะ ระวังนอกเด้อกี้มันโดดเข้ามาแล้ว
อ๋อ
กับอะไรได้ได้เลย
แตกแล้วบ่ แตกแล้วบ่ ไปใส่เลย
ตาย
โอ้ของมัน ฟู่เลยว่ะหมอนี่ มีมีน้ำแข็งอยู่บ่ โอ้โอ้โอ้ใส่มันใส่มันเออเฮ็ดมัน เฮ็ดมัน
อืมอืม
อย่าให้มันรอดเออจังซั่นล่ะ อืม โอ้ยาโคตรหลายเอามาหยังนี่จักร เออมันมีคนยิงกันอยู่ทางหั้นแหละบางหนึ่ง อืมธรรมดานี่ คนอยู่ข้างหลังว่ากี้ โอ้บักห่านี่เป็นงานวะ อืม มันแล่นเข้าบ้านเขียวเลยกี้โอ้บ้านบ่แม่นบ้านเขียวบ้านดำๆ ไปไสล่ะ ยิงมันกี้ยิงมัน ตายแล้วบ่ ใช่ล่ะ โอ้นี่ดิ เอ้า
นี่ไง
ยิง ยิงบ่ออก
นอนไม่หลับนั่นนั่นแม่นั่นแม่
นอนดินนั่นแหละ
นอนไม่หลับ
โอ้หมอกี้บ่แม่นได้สิบคิวแล้วบ่ คือโหดแท้วะ หมอ
เก่งนะเก่งเก่งเก่ง
หมอกี้นี่โหดเกินไปแล้วหมอกี้นี่ กี้
ยิงยิงบอทมันก็โหดอยู่เนาะว่ายิงคนที่มันบ่
ได้จักคิวแหละ บอทบ่ อย่าสิล้มเด้อคันว่ามีแต่บอทนะ ระวังตายระวังตายให้บอทเด้อ
มีคน
หึ คนคนคนอยู่ข้างหน้าคนอยู่ข้างหน้า
นั่นอยู่ต้นหางอยู่ต้นหาง
เจ็บเจ็บเจ็บกี่เจ็บ น็อกน็อกสวย แตกโอ้เข่าหัวอีกว่ะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยโอ้โห เพลงอะไรวะ
คนคนคนกี่คน โอ้แตกดัดคิวหมอกี่พร้อม
คือมอกีก็มา
อืม
มอกีก็มา
ได้เก้าคิวละ
หมอแสนไม่ใช่
หมอแสนบ่ได้ดิน
เห็นก็มอกีบ่
ดินก็หมอกี่
มอกีก็มอได้ รอถอยอีกแล้วรอถอยอีกแล้ว
กับแอนน้อยแล้วก็กับ อีสังนี่ บ่อนซ้ายอีหยังนี่ หมู่เจ้าน่ะแม่เบอร์หนึ่งน่ะบ่แอนน้อย
รอทอนรอทอเลือด
แอนใหญ่บ่ อืมมันยิงอยู่ไสวะตึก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 อยู่
ดูดูนะ
อืม ตายแล้วบ่ใส่อยู่ใส่ โอ้โหดเว้ยเอาเรื่องว่ะ หลังหลังหลังกี่หลัง
เบย
แตก เอาที่หนึ่งแหละโอ้ เก่งเว้ย
กดเด้กดเด้